ดูลูกสาวค่อยนะดีด้ามาเบิ่งเอาผู้ โอ้ย
มีลูกอายุน้อยก็อย่างนี้เลย
อายุจะขึ้นเลขสามแล้วดูเอาสภาพ
โตด้วยนะ
โอ้
บอกแม่ว่าอะไรนะสี่โมง
ถ่ายรูปนะจึ้งจึ้งจึ้ง
โอ้ ถ่ายรูปเอง ไลฟ์สดค่ะตอนนี้นะ
ไลฟ์สดโอ้ยแม่เปิด
โน่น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 ทางฝั่งโน้นโอเค
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นดู
เอาพี่เราเกือบครึ่งความดี
<laughs> ดูดีดานะคะ ดูดีดานะคะ ดูหล่อนจะเมาที่รถนะคะที่นี่นะ
ฉี่ปวดปวดฉี่ไม่ฉี่ข้างหน้าเหรอฉี่นี่
ไปข้างหน้าดีกว่า
โอเคข้างหน้าข้างหน้าเอาได้อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง คนมันปล่อยพร้อมกัน
มัน มันเลทเพราะว่า ตอนเข้าเนี่ยก็ช้า
มันเน็ต ไอตรงอันนั้นจัดการมันช้าไง กันนี่
ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อืมเอาจัดไป
คุ้ม
คุ้มมาก
โคตรเห็นชัดเลยต่อให้ไม่ได้ไปคุยไปเซสชั่นก็รู้สึกคุ้มอยู่แต่ถ้าเกิดได้ก็ยิ่งจะคุ้ม
แต่ น่าน่าจะคุ้มกว่านี้ ใบเสร็จกัน น่ารักมาก
โอ้
เหนียวเหมือนกันนะ
เหนียว
ตุ้ยถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
เหนียว
โอ้ โอ้
น่ารักมากเลย
คอปเปอร์ค่ะ
โอ้
ติ่งไม่ทำงาน
นี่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 เห็นไหมคะนี่
เออซื้อซื้อเหมือนกันหมด
ซื้อเหมือนกันแหละค่ะกวนได้ลื่น
ไอเราเมนเราก็เมนเราก็อายุเท่ากันด้วยเออ
ก็ได้ลื่น อืมก็กันได้ลื่น
นิเทศนิเทศจุฬา
ไม่รู้ไม่เป็นรูดบ่ลูกบ่รุ่นลูกบ่
ห่างกันแค่สิบเอ็ดปีเอง
น้อง น้องน้องน้อง
ห่างแค่สิบเอ็ดปีเองยังไม่ถึงลูกเนาะน้องอยู่
น้อง
ดูสภาพนะคะ ตอนนี้รถก็ติดติดดูสภาพรถก่อนนะคะ ดูสภาพรถก่อนนะ ก็ติดนะคะรถติดมากนะคะ
อะไรไม่ได้ไปไล่คืนมากันเลย
รถติดมาก อืม
ทะเบียนเลย
เอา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 เด็กๆนี่แหละ
เออ
มาเบิ่งวิ่งน้อยเนี่ยเบิ่งวิ่งน้อยมาจากข้างนอก
คอปเปอร์ค่ะคอปเปอร์
เนี่ยเอารูปดาราส่งให้เบิ่งไร
ครีมค่ะ
คุ้ม
คุ้ม
หิวแล้วบัดนี้
คุ้มมากคือ
ไม่มีการหิวตอนนี้หิวนะ
แม่แม่ใจจริงอ่ะอยากให้เลทสักชั่วโมงสองชั่วโมง
เออ
ทำไม
คุ้ม
คุ้มมาก ไม่ได้ฟังอะไรนะ feeling เนาะ
เออไปฟินฟังฟินแบบ
คนเยอะไหม
เยอะ
แต่ถือว่าฮอเขาของตอนตอนแม่ที่ที่จัดอะจัดเปิดประมาณสามฮอแม่อันนี้เปิดแค่ฮอเดียวมันก็เลยชาร์จถึงชาร์จเลย
เหรอ เอาเหรอ
จะตายแล้วคนจริงนะ ข้างหลังเขาเลย
ยังไง
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ ในฐานะที่คุณแม่รอนาน ช่วยทำมาหากินหน่อย
อ๋อคืออะไร
กลุ่มบัตรนะคะน้องบัตรน้องบัตร
อย่าโชว์ผู้บ่าวบ่อยนะ
ดีนะยังมา
แม่
ทำ
อืดแม่ไม่ต้องมาโชว์วิวไปไปไปโชว์ทานนั่นเอง
นี่ ญาติ สิพักกันว่าตอนแรกกันอยู่ทางหน้าคนแล้วทีนี้นะ
เออ
วันนี้อันยามบอกว่า มันสิติดได้
ว่า เออ
อืมยามก็เลยให้ให้ย้ายหาอยู่ทางหน้าทางปั๊มน้ำมันมันสิบ่ติดเพราะอยู่ทางถ้ารออยู่ตรงนู้นน่ะมันรถมันสิติดมันสิออกยากว่าหารอตรงหน้าหน้าเลย
อ๋อ
มันบ่ได้มันสิติดแต่ว่า
ฝากครอบครัวกลับบ้านดีๆฝากครอบครัวตัวเองกลับบ้านดีเลย
เหนียว อย่าปื้ม
แล้วก็ไกล
มีอะไรด้วยไหนดูซิใบ
กลับบ้านด้วยกันนะ
นิสัย
ผู้ชาย
ดูบ้าดูดูดู
เอาปั๊มนี้ไหม
วัยรุ่นนะคะ ดูวัยรุ่น
ฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แวะปั๊มเลยนะอีก
ได้ทุกปั๊มค่ะตอนนี้
นี่มันปั๊มแก๊ส
ต้องเก็ตมี
แม่ แม่มิ้งมาแต่ว่าไม่เห็นไง เห็นแต่พี่นาย
ไม่สะอาดสกปรก
อ้าว หมอลำแกมมี่
ไม่เอา
หรือไม่อ๋อไม่ใช่เขาน่าจะแชร์ในทวิตเตอร์แม่มิ้งก็เลย
ไปสักก่อนไปสักก่อน
น้องสาวน้องสาวอ๋อแกมมี่
แม่ไม่ได้เบิ่งว่าสุโตใส่สุดหยังมื้อเช้านี้นะ
ทำไม
นี่เอ
บ่เห็นว่าสุโต้เสื้อ
ยอันแม่ติวสโตน่ะรู้จักบ่
ว่า
บ่ายโมงจังแล้ว
ก็ไม่ต่าง
บ่ายโมง
ถ้าตัวนั้นถ้าตัวนี้
เอาชื่อวันกันนั้น
ถ้าตัวไทยเฝ้านะเหงือก สับประงกอยู่ตั้งแต่
พอได้อยู่
แปดโมงเก้าโมง่ตั้งแต่เก้าโมง
นี ข้าวเหนียวกลับบ้าน
นี่ก็แต่งตัวเหมือนกันนะที่
จนถึง
ตอนนี้กำลังจะรีกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ
ทำงาน
เราจากหลานเนาะ
เอ้าก็บอกเข้าตรงนี้
ฮะ
บ่เป็นหยังเป็นหยังไปก่อน
ได้
เอา
เลยก็ได้
ได้ทุกความ
เอาไปเอาอยู่ข้างนอกดีกว่า
ไปก่อนไปก่อน อันนี้ทางกลับบ้านหรือยังนี่
จะไปเลี้ยวซ้ายออก
โอเค
เลี้ยวก็ได้
ที่จริงกลับรถตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่กลับออกออกไปพานี่เลย
อ๋อไม่เข้าในเมือง
กลับแล้วมันติด กลับแล้วมันติดมีแต่คนกลับไง
อ๋อ
ก็ออกซ้ายใช่ไม่เลี่ยงเมืองใช่ไหมคะ
โอเคโอเคออกซ้าย อ๋อ มันอ้อมทางนี้ได้อยู่
มันใช่ไปเลี่ยงเมืองอ่ะแม่
เลี่ยงเมืองได้อยู่
เลี่ยงเมืองไปไปขึ้นได้หลายทาง
โอ้ย
วันนี้คือเนี่ยสิโอ้เต็มอิ่มแล้วนะสองต่อพยา
เก็บเงินมีนากดบัตรคอน มันก็ต้องไปกดประมาณกุมภา
ใช่บัตรคอนบัต ใช่มันกำลังกุมภา
หาเงินนะคะ ดูดูคอนเสิร์ต
วงเดิมค่ะแต่คอนเสิร์ตใหญ่มันต้องสนุกกว่านี้แน่เลยจะมีสามวันอยากกดได้สามวันเลยค่ะตอนนี้แต่ไม่มีเงิน
รอ ที่แค่
อะไร
ไปแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือน
เขาเรียกว่าอะไร อ่านว่าอะไรไม่รู้ ไม่มองไม่เห็น
วงอะไรนะ
วงบัส because of you I shine
วงบัสค่ะวงบัสสิบสองคน
งงวงสิบสองโล
วันจันทร์
วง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 มัดหนึ่งโลเหรอ
อืม
<laughs> อย่าอย่าอย่าโชว์ผู้บ่าวมากเดี๋ยวจะจะได้ปิด
พอดีแหละผู้บ่าวอาจจะเข้าโฆษณาก็ได้อาจจะมี Nestle Pure Life
น้ำท่วมป่ะเนี่ย
เข้าไปโฆษณา
อ่าติ้วติ้วไหนนี่เอ้ยนี่
น้ำท่วมป่ะ
ยอด
ตอนนี้เราลอดอุโมงค์นะคะลอดอุโมงค์กลับบ้าน
วิดีโอตัดก็จะแค่ตัดเดินตัดเข้า
ลอดอุโมงค์กลับบ้านนะครับตอน
แล้วก็ภาพคอนเสิร์ตแล้วก็
น้ำท่วมไหมนี่
อืม
โอ้น้ำท่วมเมืองขอนแก่นบ้านี่
นี่ไง
ว่าอุโมงค์
ไป
โอ้น้ำมันลดอุโมงค์นิดหน่อย
ตีห้า ตีห้าเสร็จปุ๊บตอนเช้ามา
น้ำอุโมงค์นะคะอุโมงค์
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย แล้วก็ เราก็อาจจะเอาวิดีโอนี้ อ่าพาลูกมา
อันนี้มันเป็นสะพานลอยอะไรนี่นี่
ต่อเลยแม่ ไม่ได้มีเดินอะไร
สะพานข้ามแยก
อะไรเลยแล้วก็เก็บคลิปอะไรไอ้แค่นี้
โอ้สะพานข้ามแยกอันตรงอะไรนะ
ก็ อาจจะเอาลูกผมมา
เออ
แล้วก็คอนเสิร์ต
ไม่ได้คิดคอนเทนต์อะไร
พอดีแว่นตา
ไม่ไม่ไม่ได้คิดดูจากวิดีโอที่ตัด
อันนั้นเคยอ่านไม่ออกนะคะ
ไม่แล้วตอนระหว่างทางอาจจะ
คุณวันจันทร์อะไรไม่รู้นะคะ
ทางไปอะไรบ้าง
สะพานอย่างคือใหญ่แท้
ที่เขากลับรถอันนี้เขากลับรถ
ได้หรือยัง
น่าจะเปิดขายแล้วละ
กลับใช่แล้วเขากลับรถธรรมดา
อืมผ่านนั้น
เราเลี่ยงเมืองจากอันจากขอนแก่นนะคะนี่เมืองขอนแก่น ตอนนี้ท่านผู้ชมหายไปแล้วนะครับ
เขาไม่อยู่มุมวัดแม่
เขาไม่ดู <laughs> เขาไม่ดูบรรยากาศแล้วนะครับเขาจะกลับ ดูบรรยากาศในเมืองนะคะเพื่อพี่น้องต่างประเทศ คิดถึงบ้านนะคะเมืองขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นบรรยากาศเมืองขอนแก่นนะคะ อันนี้วัดอย่างฮะ <laughs>
อะไรสิ สว่าง
อืม
จะกินกัน
คิดว่าคืนนี้ไม่
เราจะกลับทางเส้นอุดรนะคะ
อาจจะพรุ่งนี้เช้า
เขาจะเขาจะไปนอนพักที่โคราช
ทำไม
เอ้า เพราะว่ามันเขาจะไปพักที่โคราชโรงแรมอะไรไม่รู้แต่ที่โคราช
เขาเปิดกลับบ้านนะกลับบ้าน
อ่ะ
อ๋อเขาเขาจะนั่งนั่งนั่งรถตู้กลับเหรอ
เดี๋ยวบอกบอกว่านั่งเครื่องหรือนั่งรถตู้กลับนี่แหละ
อันนี้ใครใครพูด
อยาก
โอ้แบบ
นั่งเครื่องกลับโคราช
เออนั่งเครื่องกลับโคราช
เพราะว่ามันไม่ใช่นะ
มันไม่เชื่อน่าจะเป็นรถตู้กลับโคราชมากกว่า
อ๋อ
บนเรือ
มันน่าจะเป็นอย่างนี้
ดูท้องฟ้านะครับดูท้องฟ้า
แล้วก็ไปพักโรงแรมเพราะว่าจะมีงานต่อ
ครึ้มครึ้มแล้วนะครับ
ว่างั้นไหน
ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เพราะว่า เพราะว่ายามบอกว่ายามอยากจะร้องไห้
เดินทาง
เพราะว่า
จะออกจากเมืองขอนแก่นแล้วนะ
ย่านย่อนไอซีตาเนี่ยนะ
ฮะยังไงนะ
รถหลายรถหลาย
อ๋อ
จัดระเบียบรถ
ไม่แต่ว่าไปโคราชน่ะเป็นไปได้แต่ว่ามีงานต่อ
เขาบอกว่างั้น
งานต่อมันเป็นวันวันอาทิตย์หน้านี้ เออ ก็เลยว่า
ป้า
เขาไม่ได้เรียนหนังสือหนังหาหมด
<laughs> บรรยากาศอะไรนะ
เรียนแหละแต่ว่า
ตลาด ตลาดอะไร
คือเห็ดขากเทศสู่อันตลาด
มิวคิดว่า
<laughs> ตอนนี้เราเลี้ยวตรงนี้นะคะ
เราคิดว่า
เลี่ยงเมืองนะคะ
นั่งเครื่องกลับ
ออกสู่เชียงยืนนะครับ
แต่ว่าเขาน่าจะ ฟังไม่สับจากไป
เรามาทางลัดนะคะเชียงยืน
เออแต่ว่าถ้าไปเห็นบอกว่าไปไปส่งสนามบินหกโมงหกโมง
อ่ะหกโมงเช้า
หกโมงเย็นนี่แหละ
หกโมงเย็น
เออหกโมงเย็นนี่นั่งเครื่องกลับ
ไม่
ไม่ไม่ใช่น่าจะเป็นทีมงานอื่น
ไม่น่าจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันน่าจะเป็นทีมงานมากกว่า
ทีมงาน
ทีมงานคนอื่น
เพราะว่าทีมงานเขามาเยอะ
เอออาจจะแบ่งกันมากันกลับ ไปดูแลวันวันนี้ครบรอบสองปีบริษัทธาดา
ไม่อยู่หรือว่ามีมา
มาแหละแต่ว่าอาจจะอยู่แบบตัดต่อบ้างอะไรอย่าง
ฮะ
ข้างหลังเราเราไม่
เงี้ย ไม่มีแต่ว่าเจอพี่อั้นพี่อั้น
เราเห็นแต่พี่อัน เห็นแต่พี่อัน
ยังอีกพี่อันพี่แอน
ไม่ใช่ไงรายการมันมีพี่อั้นโผล่หน้ามาแล้วต้องรู้จัก
เรียกแต่พี่อันตลอดเลยพี่อัน
music director
ตอนนี้ฟังเด็กๆคุยกันเรื่องคอนเสิร์ตนะฮะ
เราอัพ
ช่วยกันทำมาหากินนะลูก
เออเธอส่งรูปมาก่อนดิ จะอัพอะไรมา สิ อยู่ต่ออีกได้ไหม
นอน แม่นอนอยู่ในอันป้ายนะไม่ได้ถ่ายรูปซุปนั้นไปแย่งกันถ่ายอยู่โอ้ย
อ่ะแม่ถ้าออกมาแต่นี่แต่เวลาวันถ่ายตั้งแต่เช้าแล้ว
เธอน่าจะอัดวิดีโออย่างนี้เนาะ เสียดาย
ดูแม่ดูแม่
ดูแม่ดิ
หืม
แม่ถ่ายวิดีโอ เรา ถ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็
โอ้น่าจะไม่รู้ว่าแม่จะเอาไปทำอะไรกันเลยถ่ายวิดีโอคือมาถ่ายรูปธรรมดาให้ จากแล้วผมรูปไปเอารูปไป
เป็นไงข้างหลังเย็นไหม
เย็นดีเย็นดีค่ะต้องการความเย็นตอนนี้
ขึ้นถึงเลย
เอ้า ในแอร์ในในห้องไม่ได้เห็นบ่
เออ
เย็น
เย็นมาก
ตอนแรกเองเนาะ
บรรยากาศตอนนี้ โอ้เห็นนกบินบนท้องฟ้าไหมครับนกบินบนท้องฟ้า ปวดแขนนะคะในการยิงกล้องถ่ายรูปนะคะ
ตอนนี้ต้องการไปกายภาพมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ
แล้วอัน
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะตอนนี้เราจะเดินทางไปที่อุดรนะ
แล้วลูกไอ้ลูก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 อ่าพ่อบ้านเลย
มันจะเห็นได้ยังไง
ไม่เจอทุกคนเยอะมาก
ดูบรรยากาศถนนนี่ถนนอะไรไม่รู้
อืม
สายสี่สิบสี่
แต่บางคน
อันนี้จะมุ่งหน้าไปที่อุดรนะคะ ออกไปเส้นอุดรนะครับ
ทุเรียนสมัยนั้นเนาะไปหาซื้อคือกันแน่เนาะ ดูเนาะพักดึกดื่นเที่ยงคืนมาหกหกโมงทุ่มหนึ่ง ไปหาซื้อคือ
ที่จริงแม่เอาหมวกมาอยู่นะ ในในกระเป๋าสีแดงตัวเบิกให้เอิ้นเนี่ย
อ่ะพี่ให้อา
มิวมิวมิวเอากระเป๋าสีแดงมาให้แม่หน่อย
ฮะ
กระเป๋าสีแดงนะ
ได้ไง
ตอนเนี้ยต้องการไปกายภาพมากเลย
สีชมพู ไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวแม่เอาเอาเสื้อคลุมเอาก็ได้
เนี่ย ถ่าย
โอ้
ใช่
<laughs> ตอนนี้เป็นบรรยากาศของการเดินทางนะครับ เดินทาง
คนไปไปจะคนในสิคนพอร้อยอยู่บ่
ไม่น่า <laughs> ตอนนี้มีแปะอ่าดูบรรยากาศนกอยู่บนท้องฟ้า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนก ว้ายนกเป็นฝูงเลยลืมเห็น
ให้มันได้สามสิบนาทีก็ลงไว้เลย
จ้าลงแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็ติดไฟแดงแล้ว
โอ้รถติดมากเลยบายบายเหรอ
ไม่ก็
อืม
เขาก็รีบไงจริงๆว่าอาจจะ
ใช่เขาน่าจะกลับตอนเย็นเอ้ย กลับพรุ่งนี้เช้าอะไรอย่างเงี้ย อืมดูสิผลประกอบการไทยไปวันนี้
อยากได้
ทำไมเหรอ
อยากได้สิบสามมา
หึ
อยากได้สิบสอง
จะได้แบบขึ้นไปโบกมือบายบายเขา
ใช่
วาสนาเราห่างกันแค่ห้าร้อย ไม่ได้
ห่างแค่เพียงเอื้อมเอาไม่ได้เลย
จริงห่างเยอะ
ในคอย
จะเดินทางถึงบ้านกี่โมงกี่ยามไม่มีเลย
อ่าประมาณห้าทุ่ม
ห้าทุ่มโว้ย
ประมาณสามทุ่ม
เพราะมันต้องโค้งไปเส้นอุดรอีก
เพลงมายัง
สี่
เพลงทำ cover ออยใช่ไหม
ใช่
เราเราเราร้องไม่เป็นนะร้องไม่เป็น
ไปเอ็มวี ใช่ น้อง
สี่ทุ่ม
ที่ถามว่า ไปไปเขา ใช่
เออนางชอบใช่ไหม
เราอะน้องไทย เราไม่ไทย
ให้ดูบรรยากาศข้างทางนะครับ ข้างหน้ามีรถ
ข้างๆมันก็ดันชิบเอ่อไทยนี้ไทยนี้
เออดีแล้ว
น้อง
ได้ได้แรกกับเขาไหมที่ที่นั่น
ไม่
ไม่แน่เพราะว่า มันก็มันก็ไม่ได้คุยอยู่ดีแหละสุดท้าย
เอาแล้วเจอเพื่อนไหมล่ะ
เจอใครเจอเพื่อนเจอใคร
ไหนว่ามีเพื่อนมา
เจอตอนตอนเข้า
เจอ อืม
ใครเหรอ
มีแค่ ที่เจ้าหน้าที่ในห้องยาค่ะ แกว่าดูวันนี้
มานำกันอีก
แยกกันมา
แยกกันมา แกลาลาออกแล้ว ทำงานวันสุดท้ายก็วันพฤหัสเนี่ยแล้วแกก็ออกเลย
อืม
จะมาทำขนมเบเกอรี่ค่ะ
เป็นคนงานเหรอ
ใช่ค่ะเป็นงาน มีคนแล้วที่จะ ไปทำขนมขายที่บ้านอะไร
เราเราได้กินอาหารเซเว่นนะตอนนี้นะ
อยากบอกว่าตอนนี้คือแบบว่าอัน
เราไม่ผ่านตรงจุดที่เราอยากจะเห็นไฮไลท์เนาะ ก็ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขออนุญาตจบไลฟ์ค่ะ ขอบคุณนะคะ เจร้านดวงตาค่ะ สวัสดีค่ะ ดูข้านคือกันเว้ย